สวัสดีค่ะ ดิฉันนางประพิมพาวัฒนา พัฒนาการอำเภอแม่สาย วันนี้จะมาขอนำเสนอผลการดำเนินงานสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอติดดาว จังหวัดเชียงรายประจำปี 2566 ค่ะ หลังจากที่เราได้นำนโยบายจากจังหวัดมาสู่การปฏิบัติ โดยกระบวนการระดมสมอง ความคิด และกำหนดกระบวนงานที่เป็นรูปธรรม ที่เน้นการสร้างคุณค่าในงานพัฒนาชุมชน บูรณาการการทำงานร่วมกับภาคี เครือข่าย และทำงานเคียงข้างประชาชน โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 และในหลวงรัชกาลที่ 10 สืบสาน รักษา ต่อยอด เป็นแนวทางการขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชน เพื่อมุ่งสู่เป้าหมาย การเป็นองค์กรที่ทันสมัย มีศักยภาพ สามารถออกแบบการขับเคลื่อนงานที่มีประสิทธิภาพ เกิดคุณค่าในงานพัฒนาชุมชน และประชาชนได้รับประโยชน์ จากการที่หน่วยงานของพัฒนาชุมชนเป็นพี่เลี้ยง มีศักยภาพ ส่งผลให้สามารถขับเคลื่อนงานในพื้นที่ ให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีความสุข และเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญที่จะช่วยพัฒนาองค์กรสู่ความเป็นเลิศ และบุคลากรที่มีอุดมการณ์เชี่ยวชาญในงานพัฒนาชุมชน สามารถกำหนดวิธีการทำงานสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ชุมชนบริหารจัดการได้ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีความสุขเพิ่มขึ้น ต่อไปขอเชิญชม วิดีทัศน์ผลการดำเนินงานสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอติดดาว ของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่สาย ตามการพัฒนาองค์กร 5 ด้าน ขอเชิญชมค่ะ
การดำเนินงาน โครงการพัฒนาและขับเคลื่อน สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอติดดาว ของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่สาย ประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของโครงการ ในงานพัฒนาชุมชนทั้ง 5 ด้าน ดังนี้ บริหารดี ภาวะผู้นำ การนำธรรมาภิบาล ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างข้าราชการที่ดี ส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมนโยบายของรัฐ ผ้าไทยใส่ให้สนุก ลายผ้าพระราชทาน แผนกลยุทธ์ด้านพัฒนา งานงบ ระบบคน ประชุมเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนทุกเดือน วางแผนการปฏิบัติงานการขับเคลื่อนกิจกรรมในพื้นที่ ระบบงาน กระบวนงาน หลักการทรงงาน ขับเคลื่อนกิจกรรมด้านการพัฒนาชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาพัฒนาชุมชน การปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร โครงการเส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ขับเคลื่อนกิจกรรมตำบลเข้มแข็ง ยึดหลักบวร บูรณาการภาคีพัฒนา ประสานดีภาคีมีส่วนร่วม ประสานงานในเครือข่าย ประชุมเครือข่ายพัฒนาชุมชนอำเภอแม่สาย ระดับตำบลและระดับอำเภอ อย่างน้อยไตรมาสละ1ครั้ง บูรณาการขับเคลื่อนโครงการกิจกรรมพัฒนาชุมชนในพื้นที่ร่วมกับเครือข่าย ประสานงานภายนอก ภาคีเครือข่าย ขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็ง ตำบลเวียงพังคำ ได้รับรางวัล ตำบลสารสนเทศดีเด่น ระดับจังหวัดปี 2566 ขับเคลื่อนบูรณาการแก้จนแก่ครัวเรือนตกเกณฑ์ TPMAP ไทย QM ขับเคลื่อนโครงการสวมใส่ผ้าไทยให้สนุก ขับเคลื่อนโครงการเส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกัน บุคลากรดี การบริหารจัดการบุคลากร มีคำสั่งแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบของบุคลากรตามศักยภาพของบุคลากร เน้นการทำงานเป็นทีม เสริมสร้างความเข้มแข็งองค์กร ภาพลักษณ์ขององค์กร การสร้างความผาสุกและความพึงพอใจ การรับประทานอาหารร่วมกันทุกวันทั้งในสำนักงานและการทำงานในพื้นที่ การพัฒนาจิตใจ ส่งเสริมจริยธรรม คุณธรรม และกิจกรรมทางศาสนา การพัฒนาร่างกาย ส่งเสริมการออกกำลังกาย พัฒนาการเรียนรู้ของบุคลากร เรียนรู้จากการทำงานเป็นทีม เรียนรู้จากการเข้าร่วมประชุมอบรม สัมมนางานพัฒนาชุมชนและหน่วยงานภาคี เรียนรู้จากการบูรณาการกิจกรรมภาคีพัฒนา เสริมพลังประชาชนและครอบครัวให้มีศักยภาพ Work-Life Balance การปรับสมดุลระหว่างงานและชีวิตส่วนตัว การบริหารจัดการเวลาให้เหมาะสมกับงาน พักผ่อน ดูแลสุขภาพตนเอง ออกกำลังกาย ทำกิจกรรมที่ชอบ แบ่งเวลาให้คนรอบข้าง และคนในครอบครัวอย่างเหมาะสม เสริมพลังประชาชนด้วยการได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติประกาศเกียรติคุณ รางวัลชนะเลิศผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปี 2566 รางวัลรองชนะเลิศที่ 2 กลุ่มอาชีพสตรีกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่นปี 2566 รางวัลรองชนะเลิศที่ 2 หมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินดีเด่น ปี 2566 บริการดี บริการงานในสำนักงานพัฒนาชุมชน จัดกิจกรรม 5 ส.อย่างน้อยเดือนละ 1 ครั้ง อำนวยความสะดวกแก่ผู้มาติดต่องานสำนักงาน จัดโต๊ะกลางเป็นที่ประชุมกลุ่มย่อย แก่กลุ่มองค์กรเครือข่ายพัฒนาชุมชน บริการน้ำดื่มชากาแฟแก่ผู้มาติดต่องาน บริการงานในชุมชน บูรณาการหน่วยงานภาคีพัฒนาในพื้นที่ ร่วมกิจกรรมเป็นกรรมการ เป็นวิทยากร ประชาชนมีคุณภาพชีวิตดี บรรลุวิสัยทัศน์ ขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็ง ตำบลเวียงพังคำ ตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บวรบูรณาการภาคีพัฒนา ส่งเสริมอาชีพ รายได้ บริการจัดการสิ่งแวดล้อม รางวัลชนะเลิศ ตำบลสารสนเทศดีเด่นระดับจังหวัด ปี 2566 ผลลัพธ์ตามตัวชี้วัด KPI ถ่ายทอดตัวชี้วัดและลงนามคำรับรองตัวชี้วัด นวัตกรรมการจัดการองค์ความรู้ บุคลากรอำเภอแม่สาย ถอดองค์ความรู้คนละ1เรื่อง รวม 5 เรื่อง
บุคลากรเก่ง งานเด่น ระบบดี เป็นที่ยอมรับ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอติดดาว
สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอติดดาว